الله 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 الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله لعلكم ترحمون พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ เราได้ถือศีลอดผ่านมาเป็นเวลา 20 กว่าวันแล้ว เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันรอมฎอนก็จะจากเราไป ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น เราพบว่าในการถือศีลอดทำให้ตัวเรามีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย นับตั้งแต่ร่างกายของเรา ที่มีน้ำหนักลดน้อยลง อารมณ์ของเราก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย จากการที่เป็นคนโกรธง่าย ก็กลายเป็นคนโกรธยาก จากการที่เป็นคน ต้องตอบโต้คนที่ล่วงเกินก็กลายเป็นคนที่ให้อภัยกับผู้อื่นอย่างง่ายดาย ความอิจฉาริษยาที่เคยมีอยู่บ้างในตัวของเรา ก็แทบจะหายไปจากตัวของเราจนหมดสิ้น ชีวิตที่เคย ดำเนินอยู่ด้วยกับความเคยชิน ไม่มีสติในการกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็กลับกลายเป็นคนที่มีสติ เราเคยพูดจาโกหก เราเคยรับปากใครง่ายๆเราเคยสัญญาแบบขอไปทีหนึ่ง แต่วันนี้ปากของเราถูกระงับด้วยกับสติ ราวกับว่าเป็นเซ็นเซอร์คอยตรวจจับความบกพร่องที่จะหลุดจากปากของเราไป หลายครั้งที่เราพลั้งปากพูดจาไปในสิ่งที่ไร้สาระ พูดจาโกหก สติก็จะดึงให้เรากลับมาและเราก็จะหาทางแก้ไขและก็เฉยไปทางอื่นเพื่อจะหลีกเลี่ยงความผิดหลีกเลี่ยงคำพูดที่ไม่ดีไม่เหมาะไม่สม สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ปรากฏอยู่ในตัวของเรา มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี นี่เรียกได้ว่าการถือศีลอดได้ ทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเรา จากคนเดิมไปสู่คนที่ดีกว่า ความดีงามที่ได้รับจากการถือศีลอด ไม่มีเพียงเท่านี้ ความดีงามที่จะเกิดขึ้นจากการถือศีลอดนั้นยังมีอีกมากมายนัก เช่น ผู้ที่ถือศีลอดจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ในความผิดที่ผ่านมา ดังที่นบีได้กล่าวไว้ในหะดีษของท่านว่า มันซอมะรอบอนอนะอีมานันวะฮติซาบัน กุฟรฮูมาตะกอดมะมินซัมบิ ผู้ใดที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ด้วยความศรัทธา และมุ่งหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ เขาจะรับอภัยโทษ ในความผิดที่ผ่านมา ในหะดีษ ท่านนบีกล่าวถึงว่าการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และพูดถึงเงื่อนไขว่าอีมานันคือด้วยความศรัทธา นั่นหมายความว่าการถือศีลอด ในหะดีษต้องการจะเน้นว่าการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้น มีความพิเศษ และผู้ถือถือด้วยจิตใจที่มีอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ไม่ได้ถือศีลอดเพราะสังคมเขาทำกัน ไม่ใช่ถือศีลอดเพราะกลัวจะถูกว่า ไม่ใช่ถือศีลอดเพราะพ่อแม่ใช้หรือคนที่รักจะรังเกียจ แต่เราถือศีลอดด้วยความศรัทธาเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ ว่าพระองค์คือผู้เป็นเจ้าของเราพระองค์ทรงใช้ให้เราปฏิบัติ เราศรัทธาในพระองค์จึงปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ พร้อมกับนี้ก็มีเจตนาหวังที่จะได้ผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ เพราะคนเรานั้น ไม่มีใครหรอกครับที่จะสมบูรณ์ไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้ว คนเราทุกคนยังมีความต้องการอยู่เสมอตามแต่สถานภาพตามแต่วัยตามแต่ความเป็นไปของแต่ละบุคคล ความต้องการเหล่านี้ เราหวังที่จะอัลลอฮ์ประทานให้กับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หวังที่อัลลอฮ์จะประทานความดีงามและลดโทษของเราลง เงื่อนไขเหล่านี้สำหรับผู้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนแล้วเขาจะได้รับการอภัยโทษที่ผ่านมา เมื่อโทษที่ผ่านมาถูกอภัยและในเดือนรอมฎอนทำคุณงามความดี ท่านพี่น้องก็พิจารณาดูเถอะครับว่าสภาพของตัวเรานั้น จะมีสถานภาพที่สูงขึ้นและดีขึ้นเพียงไร นอกจากนั้นยังได้มีความดีงามอันอื่นอีกนั่นก็คือ ทุกครั้งที่เราขอดุอาขณะที่ถือศีลอด ยังไม่ได้ละศีลอด ดุอาของเราจะถูกตอบรับจากอัลลอฮ์ ดังที่ท่านนบีได้กล่าวว่าซาลาซะตุลลาตุรัดดุดะวะตุฮุม อิมามุลอาดิลวัสซออิมฮัตตายุฟติรวะดะวะตุลมัซลูม มีบุคคลสามประเภท ที่ดุอาของเขาจะไม่ถูกปฏิเสธพระองค์จะทรงตอบรับ ก็ได้แก่หนึ่งผู้นำที่มีความเที่ยงตรงมีความยุติธรรม สองผู้ถือศีลอด และสามดุอาของผู้ที่ถูกอายุติธรรม ฉะนั้นเราในฐานะผู้ถือศีลอดจึงเป็นหนึ่งในสามประเภทของหะดีษที่กล่าวถึง ขณะที่เราถือศีลอดถ้าเราเพียรพยายามหมั่นขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ให้ทรงประทานให้กับเราในสิ่งที่เราประสงค์ ขอพระองค์ทรงประทานให้เรามีอีมานขอพระองค์ทรงประทานให้เรามีความรู้ขอพระองค์ทรงประทานให้เราเป็นคนที่อยู่ในแนวทางของพระองค์ ตราบใดที่เราขอต่ออัลลอฮ์ในขณะที่ เรายังถือศีลอดอยู่ดุอาของเราก็จะถูกตอบรับจากอัลลอฮ์ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ถือศีลอด การขอดุอา ต่ออัลลอฮ์พระองค์ก็จะทรงตอบรับอีกเช่นกันแต่อันนี้ท่านนบีมาเน้นว่าอัลลอฮ์จะไม่ทรงปฏิเสธอย่างแน่นอน และอีกสิ่งหนึ่งก็คือความดีงามที่ได้รับ ในวันกิยามะฮ์ ในวันกิยามะฮ์นั้นเป็นที่ทราบกันดีว่า ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือใครได้ ภรรยาผู้เป็นที่รักสามีผู้เป็นที่รัก ที่เคียงข้างกับเราตลอดชีวิตในดุนยานี้ ก็ไม่สามารถจะปกป้องเราได้ถ้าหากว่าเรามีความผิดและจะต้องถูกลงโทษในนรก ลูกที่เป็นที่รัก พ่อที่เป็นที่รักก็ไม่สามารถช่วยเราได้เช่นกัน นอกจากคุณงามความดีหรืองานการที่เราได้ปฏิบัติไว้เท่านั้นที่จะช่วยเหลือเราได้ที่จะเป็นประโยชน์กับเราในวันกิยามะฮ์ และจากการงานสองประการที่เราทำในเดือนรอมฎอนนี่แหละ จะช่วยขอดุอากับเราตามที่นบีได้กล่าวว่า อัศซิยามุวัลกุรอานุ ยัชฟิอานิลิลอับดิยามัลกิยามะฮ์ ยะกูลุสซออิมอัยรับ มะนะตุฮุลตออามะวะชะฮาวาติบินนะฮาร วะชัฟฟินีฟี วะยะกูลุลกุรอานมะนะตุฮุลเนามะบิลไลลฟะชัฟฟินีฟี กอละฟะยุชัฟฟะอาน ซึ่งมีความหมายว่าการถือศีลอด และการอ่านกุรอาน จะขอความช่วยเหลือต่อเบาในวันกิยามะฮ์ ยะกูลุสซิยามถือศีลอดจะกล่าวว่า ไอ้ร็อบมะนะตุฮุสตออามะวะชะฮวาตฟินบินนะฮาร ข้าแต่ผู้บานของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้ห้ามเขาไม่ให้กินอาหารห้ามเขาจากอารมณ์ต่างๆในเวลากลางวันฟัชฟินีฟี ขอพระองค์ทรงให้ฉันได้ช่วยเหลือเขา วะยะกูลุลกุรอานมานะตุฮุลเนามาบิลเลน กุรอานก็ได้กล่าวอีกเช่นกันว่าฉันห้ามเขานอนในเวลากลางคืน ฟะชัฟฟินีฟี ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้ฉันได้ช่วยเหลือเขา ก่อนแล้วท่านนบีก็กล่าวว่า ฟายุชัฟฟาอาเนี่ย แล้วอัลลอฮ์ก็อนุญาตให้ทั้งสองช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ หะดีษนี้ มองชี้ให้เห็นว่าการที่เราถือศีลอดด้วยความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ไม่กินไม่ดื่ม ศีลอดที่เรากำลังถืออยู่นี้แหละ จะร้องขอต่ออัลลอฮ์ให้กับเรา ให้ช่วยเหลือเราให้ผ่อนปลนเราให้อภัยโทษให้กับเรา ในฐานะที่เราเป็นคนดีแล้วตัวศีลอดนี่แหละห้ามไม่ให้เรากินห้ามไม่ให้เราดื่มห้ามอารมณ์ของเราต่างๆเช่นเดียวกับอัลกุรอาน ที่เราอ่านในยามค่ำคืน เราไม่ได้นอนเพราะเรานั่งอ่านกุรอาน อัลกุรอานจึงกล่าวว่าฉันห้ามเขา เขาไม่ได้นอนเพราะเขาอ่านฉัน ขออัลเลาะห์ทรงอนุญาตให้ฉันได้ช่วยเหลือเขา นี่คืองานการที่เราได้ทำถ้าหากว่าเราไม่ถือศีลอด ถ้าหากว่าเราไม่ได้อ่านกุรอานในยามค่ำคืน ทั้งสองสิ่งนี้จะปรากฏกับเราได้อย่างไร เราจะมีสองสิ่งนี้คอยขอต่ออัลเลาะห์ในวันกิยามะฮ์ได้อย่างไร พี่น้องครับวันเวลาทำให้เราขาดทุน วันเวลาที่ผ่านมาถ้าเรายังขาดซึ่งสองสิ่งนี้ ก็ขอให้เราใช้เวลาที่เหลือเนี้ย ได้กระทำเพื่อว่า อัลกุรอานที่เราจะอ่านในค่ำคืนจะเป็นผู้ที่ขอความช่วยเหลือให้กับเรา นอกจากนี้ยังมีความดีงามอื่นๆอีกที่ผู้ถือศีลอดจะได้รับเช่น มีสิทธิ์เฉพาะผู้ถือศีลอดเท่านั้นที่จะเข้าประตูหนึ่ง ในสวรรค์ซึ่งมีชื่อว่าประตูอัรรอยฮาน ในสวรรค์มี8ประตูแต่ประตูนี้เฉพาะผู้ถือศีลอดเท่านั้น ผู้ใดที่ต้องการสิทธินี้ผู้นั้นก็จะต้องถือศีลอด ความดีต่างๆเหล่านี้ มาในรอมฎอน มากับผู้ที่ถือศีลอด ฉะนั้นรอมฎอนยังไม่หมดไปแม้ว่าจะผ่านไปมากแล้วแต่ก็ยังมีเวลา เหลือที่เราจะกระทำความดีต่างๆกระทำการถือศีลอดเพื่อจะได้รับความดีดังที่ได้กล่าวมาแล้ว แต่แม้ว่าเราจะทำความดีหรือพยายามตั้งใจทำงานดีๆเหล่านี้แต่ก็ย่อมมีบ้าง ที่ขาดตกบกพร่องที่เผลอเลอไปที่ผิดพลาดไป ความผิดพลาดเหล่านี้ ท่านนบีก็ได้กำหนด ซะกาตฟิตเราะห์ ให้กับเราเพื่อที่จะจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ ให้กับคนยากจนเพื่อเป็นการชำระล้างข้อบกพร่องต่างๆเหล่านี้เพื่อทำให้การถือศีลอดของเราที่บกพร่องนั้นสมบูรณ์ ด้วยกับการจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ ดังที่ท่านนบีได้กล่าวว่า ฟะรฎัลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะกาตัลฟิตริ ตุฮเราะตันลิสซออิมมินัลลักวิวัรรอฟะซิ วัตตุมะตันลิลมาซากีนฟะมันอัดดาฮากับลัสศอลาตฟะฮิยะซะกาตุลมักบูละฮ์ วะมันอัดดาฮาบะดะศอลาตฟะฮิยะซอดะกอตุนมินัสซอดะกอต ซึ่งมีความหมายว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกำหนด ในเรื่องซะกาตฟิตเราะห์เพื่อเป็นการชำระข้อบกพร่อง ความเผลอเรอของผู้ศีลอด ที่กระทำไว้ในขณะถือศีลอด และเพื่อเป็นการให้อาหารแก่คนยากจน ดังนั้นผู้ใดที่จ่ายซะกาตก่อนนมาดฟิตร การกระทำของเขาก็เป็นซะกาตที่ถูกรับ และผู้ใดที่จ่ายซะกาต หลังนมาดฟิตร การจ่ายของเขาไม่นับว่าเป็นซะกาตแต่นับว่าเป็นซอดะกอฮ์เช่นกับซอดะกอฮ์อื่นๆพี่น้องครับบทบัญญัติเรื่องฟิตเราะห์นี้ก็ยังมาช่วยให้เราได้ทำให้การถือศีลอดของเราได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นฉะนั้นซะกาตฟิตเราะห์จึงมีความสำคัญ เป็นเรื่องที่เราทุกคนอย่าได้เผลอเลอ รีบจ่ายให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับนั่นก็คือผู้ที่ยากจน ให้จ่ายให้กับเขาอย่าให้จ่ายล่าช้าจนเลยเวลานมาดไปแล้วเท่ากับท่านไม่ได้จ่ายซะกาต และไม่ได้จ่ายซะกาตแล้วข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นขณะที่ถือศีลอดนั้นจะถูกชำระล้างได้อย่างไร ซะกาตฟิตเราะห์จึงเป็นอีก สิ่งหนึ่งที่จะทำให้การถือศีลอดของเราสมบูรณ์และการถือศีลอดของเราที่สมบูรณ์ก็จะถูกพิจารณาจากอัลลอฮ์ พี่น้องครับความดีต่างๆอัลลอฮ์ประทาน ผลตอบแทนให้กับเราพระองค์กำหนดไว้ความดีทำอย่างนั้นได้เท่านี้ได้10 เท่า ทำอย่างนั้นได้แบบนี้ ยกเว้นสิ่งเดียวนะครับที่อัลลอฮ์ไม่ได้กำหนดไว้นั่นคือการถือศีลอด พระองค์จะพิจารณาผลงานการถือศีลอดของแต่ละคน ถ้าหากว่าความถือศีลอดการถือศีลอดของเราดีสมบูรณ์แน่นอนผลตอบแทนก็ต้องดีและมากพระองค์ทรงประทานให้อย่างมากมายนะครับแต่ถ้าหากว่า การถือศีลอดของเรา บกพร่องผลตอบแทนอาจจะต้องลดหลั่นไป เมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมเราไม่ ใช้โอกาสที่เหลือนี้ ทำการถือศีลอดของเราให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าบกพร่องเผลอเลอซะกาตฟิตเราะห์ก็ยังจะช่วยได้อีกฉะนั้นอย่าได้ลืมเป็นอันขาดและพยายามทำเวลาที่เหลือนี้ให้ดีที่สุด พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ การถือศีลอด1 เดือนเนี่ย ทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเราเป็นอย่างมาก ไม่มีโรงเรียนใดไม่มี ค่ายพัฒนาที่ไหนไม่มี บทอบรมที่ไหนที่จะทำให้คน ที่มีชีวิตมาตลอดยาวนานบนความบกพร่องกลับมาดีขึ้นได้ในเวลาอันสั้น นอกจาก โรงเรียนแห่งการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเท่านั้น การถือศีลอดทำให้เราเปลี่ยนแปลงจากคนที่มีข้อบกพร่อง ไปสู่คนที่มีความดีงามอย่างสมบูรณ์ จากคนที่มีอีหม่านที่อ่อนแอ ไปสู่คนที่มีอีหม่านที่แข็งแรง และสภาวะของผู้ที่มีอีหม่านที่เข้มแข็งนี่แหละครับคือบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงรักและเป็นคนดีท่านนบีกล่าวว่า อัลมุมินุลกอวียุคอยรุนวะอะฮบะอิลัลลอฮ์มินัลมุมินิล มินัลมุนิลดออีฟ ผู้ศรัทธาที่เข้มแข็ง เป็นดีกว่าและเป็นที่รักของอัลลอฮ์มากกว่าผู้ศรัทธาที่อ่อนแอ พี่น้องครับ เราจงมาเป็นผู้ศรัทธาที่เข้มแข็ง มีความเข้มข้นในหัวใจของเรามีอีหม่านที่สูงที่หนักแน่น เพื่อที่เราจะได้มีพลังในอันที่จะ ยึดมั่นในแนวทางของอัลลอฮ์ประกอบคุณงามความดีอย่างยาวนาน อย่าให้ความดีงามเช่นนี้จากตัวเราไปพร้อมกับการจากไปของรอมฎอน อย่าให้ โอกาสดีๆที่เรามีอยู่ติดตัวเราแล้วต้องจากเราไปด้วยแต่ขอให้เก็บความดีงามที่เรากระทำอยู่ทุกวันนี้ให้ติดตัวเราต่อไป ติดตัวเราต่อไปยังมีการถือศีลอดนอกรอมฎอนที่จะมาช่วยให้เราได้ ควบคุมตัวเราได้เช่นนี้อีกฉะนั้น11เดือนข้างหน้าขอให้เราได้หมั่นรักษาสภาพของถือศีลอดเช่นกับการถือศีลอดอย่างนี้ในชีวิตประจำวันของเราเพื่อที่เราจะได้เป็นมุมินที่แข็งแรงและเป็นที่รักของอัลลอฮ์ตลอดไปอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัสตัฆฟิรูอินนะฮุลกอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وعليكم بالجماعة إن يد الله مع الجماعة فمن شذ شذ في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة.
الله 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 الله.